คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทดสอบเกมใหม่กันหลายๆเกมเลยนะครับ นะครับเราก็ ล็อกอินเข้าสู่ starseed อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะในหน้าตาล็อกอินพอเข้ามาก็จะเจอประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็เมนูพวกนี้ถ้าเรายังไม่ทำอะไรมันเราก็กดกากบาทไปก่อนนะครับเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยแอดแนะนำไปแล้วว่า เมนูกิจกรรมอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้เราสามารถเนี่ยเมนูแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ฮะ เนี่ยเราสามารถเข้าไปอ่านดูได้แล้วก็ติ๊กดูได้นะครับ แต่ว่า เมื่อเรายังไม่ทำอะไร เราสามารถที่จะผ่านไปก่อนถ้าทายหอข้อมูลอะไรนี้ผ่านไปก่อนได้นะครับ นี่ครับคูปองเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่เนี่ยอันนี้คลิปที่แล้วแอดพาไปดูแล้ว คลิปนี้แอดจะไม่พาไปดูซ้ำนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เมื่อเราอยู่ที่หน้า หน้า home ของของเกม starseed นะครับคราวที่แล้วเนี่ยแอดแนะนำไปแล้วนะครับเนี่ยสามเมนูนี้ก็พาไปดูมาแล้วนะครับ ทีนี้แอดจะแนะนำกระจุกนี้นะครับนี่กระจุกนี้ เนี่ยฮะกระจุกนี้เลยนะครับมุมซ้ายบนนะครับเมนูมุมซ้ายบนของ ของหน้า home ของ starseed นะครับตอนนี้บนสุดก็คือ อันนี้เป็นอ่า อันนี้เป็นเรื่องราวของเรา นะฮะ เป็นเรื่องราวของเรานะครับนี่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 อันนี้ นี่ฮะข้างบนนี้นะครับนี่อันนี้เป็นเรื่องราวของเราเองก็คือ ชื่อเราชื่ออะไรอ่ะของแอดใช้ชื่อตามใจฉันตามชื่อช่องนะครับก็คืออันนี้คือเหมือนเป็น status เป็นรายละเอียดของตามใจฉันคือรายละเอียดของเรานั่นแหละครับเราแตะเข้าไปดูได้ เนี่ยอันนี้ก็คือรายละเอียดของเราเองนั้นมีโปรไฟล์มี มีโปรไฟล์มีการต่อสู้เนี่ยการต่อสู้ใช่ไหมครับ นี่คือรายละเอียดนะครับโปรไฟล์ก็คือประมาณนี้รูปโปรไฟล์เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้โดยแตะตรงนี้ รูปดินสอนี่นะครับ แตะที่รูปดินสอตรงนี้นะครับเพื่อจะเปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์เรานะแล้วก็ค้นหากิลนี่แอดยังไม่ได้เข้ากิลนะ ถ้าเข้ากิลเดี๋ยวแอดต้องแตะตรงนี้ค้นหากิลอันนี้คือโปรไซออน การจัดตำแหน่ง แม่ทัพหลักของเรานะครับการวางตัวฮีโร่หลักของเราแอดใช้ประมาณนี้นะครับแอดใช้ห้าตัวละครนี้ ก็จะมี อ๋อแต่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ใช่ไหม นี่ฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแอดจะใช้ตัวอยู่ห้าตัวละครบน แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนใช้ตัวละครล่างก็ได้อันไหนก็ได้นะเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนได้หมด เอ่อหมายความว่าไงนะไม่สามารถเลือกได้มากกว่าห้าอ๋อจะต้องปลดตัวละครเก่าออกก่อนนี่นะครับ ปลดตัวละครเก่าออกก่อนแล้วก็สามารถที่จะ เลือกตัวละครใหม่ใส่เข้าไปได้ นี่ครับ ใส่ได้ห้าตัวละครนะฮะถ้าเราตกลงเรียบร้อยแล้วเราก็กดยืนยันนะฮะแต่ตอนนี้แอด ใช้ตัวละครเดิมก็แอดก็กากบาททิ้งไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ รายละเอียดหรือเป็น status ของของเรานะครับต่อไปก็คือเมนูกล่องของขวัญกับเอากล่องของขวัญก่อนแล้วกันอันเดียวกันนะนะ เมนูกล่องของขวัญก็มี กิจกรรมโตไวไกลกว่าเพื่อนแตะเข้าไปเลยอ่ะมันก็คาอยู่นี่แล้วนี่ไงนี่เห็นไหมครับนี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะหมายความว่าไงเอ่ยโตไวรับแต้ม เอ็กซ์ พี จากบัญชีรางวัล ว่านี่นะครับ รางวัลปฏิบัติการเพื่อแต้มของคุณเนี่ย รับได้จากไหนอ่ะ แข่งกันปั้นบัญชีในห้าวัน อ่าเพราะตอนนี้เขาเพิ่งเปิด เปิดตัวใหม่ในไทยใช่ไหมฮะก็ต้องมีกิจกรรมแข่งกันปั้นนะครับว่าใครที่เข้ามาแล้วให้ใช้เวลาเล่นเพื่อเพื่อปั้นตัวละครหรือปั้นในเรื่องของเราเนี่ยให้ไปไกลๆนี่ฮะ แล้วจะไปรับตรงไหนได้เนี่ย เดี๋ยวนะเราดูซิว่าเขาจะให้รับตรงไหน ไม่มีที่ให้รับ เออ ยังไม่มีที่ให้รับเนาะ นะฮะอ่ะไม่เป็นไร แสดงว่าเขาให้เราดูว่ากิจกรรมนี้เขากำลังส่งเสริมอยู่แนะนำอยู่นะครับเราไปดูอันอื่นนะครับจับคู่โปไซออน อันนี้ก็เป็นการแนะนำกิจกรรมเราไปได้ก็คือไปทางลัดนี่นะครับนี่ทางลัดเนี่ย เข้าไปเลยจับคู่โปไซออนวันหนึ่งให้จับคู่ได้สามครั้งนี่นะครับ โอกาสเข้าร่วมสามครั้งต่อวันนะ อ่ะขอให้ดูเสร็จปั๊บเอาละแอดต้องจำให้ไวนะครับแอดจำได้ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ นี่ เอาละได้หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจับคู่ถูกเนี่ย ตัวเลขตัวนี้จะไม่ลด นะฮะจับคู่ถูกนี่จะไม่ลดก็เหมือนว่าเล่นเล่นฟรีฮะ ถ้าผิดนะเขาจึงจะลดลงไปหนึ่งทีนี้ที่เหลือเนี่ยแอดไม่แน่ใจแล้วตัวละครนี้ จำไม่ได้อ่ะอ่าผิด ลดไปหนึ่งแล้วเหลือสองแล้วนะครับ นี่จำได้แล้วอยู่นี่อ่าได้แล้วได้แล้วได้สองแล้วนะครับ อันนี้สีเขียว อ้าวไม่ใช่เฮ้ยแต่จำได้สีขาวอยู่นี่อยู่นี่อ่าได้สามแล้วนะครับเหลืออีกครั้งเดียวผิดได้อีกครั้งเดียวนะครับ อันนี้เหรอ โอ้โหโชคดีจัดแล้วโชคดีจัดโชคดีจัดเลย อันนี้คือสีเขียวใช่ไหมตัวนี้ล่ะ อ๋อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหมดแล้วเป็นศูนย์แล้ว ก็เล่นต่อไม่ได้แล้วเล่นต่อไม่ได้แล้วนะฮะแตะไม่ไปแล้ว ก็โอเคครับแล้วเขาก็จะจะเก็บบันทึก นี่ครับบันทึกนี่การเข้าร่วมแล้วก็จำนวนที่จับคู่ได้ก็จะบันทึกไว้ นี่นะฮะแล้วก็มีรางวัลอยู่ข้างล่างนี่ที่รางวัลที่เราได้นี่ไหมครับรางวัลจากการจับคู่ที่เราได้ รางวัลนี่ เราก็ รับรางวัลเลย รับรางวัลแล้วมันไม่มีรับทั้งหมดนะรับให้รับทีละอันเราต้องเลือกรับทีละอันนะครับ นี่รับทีละอันแตะสีส้มไว้ให้หมดรับรางวัลนี่ เนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ รับรางวัลไปหมดแล้ว เนี่ยฮะ ได้เป็นกิจกรรมที่เขาส่งเสริมนะครับ ถ้าส่งเสริมแล้วก็ สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ อ่า หมดแล้วนะครับ กลับไปที่หน้าโฮมเหมือนเดิม เฮ้ย ของขวัญยังมีอะไรเหลืออีกอะ อ๋อ ข้างล่างยังมีอีกครับเนี่ย ข้างล่างมีอีกนะฮะ ก็ลองมาเข้าไปเล่นดูนะครับ ลองเข้าไปเล่นดูครับ แอดก็จะ ให้ดูคร่าวๆ แต่แอดจะไม่ได้ไม่ทำให้ดูทุกอันแล้วนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยการเปิดของขวัญอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย แอดก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าตรงนี้เข้าไปได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกเมนูนึงคือเมนูนี้ เมนูกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็เข้าไปได้นี่ฮะ ในกระเป๋าเนี่ยครับว่ามีอุปกรณ์ของเราแล้วสามารถใช้ได้ เช่น กระเป๋ายกตัวอย่างเอาแอดจะใช้อันไหน อันนี้ อันนี้มีห้าอันใช่ไหมครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าจำนวนเนี่ยเรามีห้าชิ้นเนี่ย ถ้าเราใช้หนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถ สุ่มเอาตัวละคร เอส อาร์ ทั้ง หกตัวละครเนี่ยจะสุ่มมาได้หนึ่งตัวนะครับ สุ่มได้หนึ่งตัวละคร แอดจะลองดูนะครับ เปิดปั๊บ จำนวนที่เลือก อันนี้คือสุ่มทีเดียวห้าเลย สุ่มทีเดียวห้าเลย แต่ถ้าสุ่มทีละหนึ่ง เราก็ลดลงมานะครับ นี่คือสุ่มทีละหนึ่งนะฮะ เลื่อนลงมานี่เห็นไหมครับ ให้เหลือหนึ่งเดียว เราก็ยืนยันปั๊บ ปึ๊ด อ่า เราได้ตัวละครตัวนี้มา ใครเอ่ย ได้ บินไฮนะครับ บินไฮ นะฮะ ได้บินไฮมา ยืนยัน นี่ฮะ อันนี้คือเหลือสี่แล้ว เมื่อกี้ห้าเหลือสี่ อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อ่า อีกสักอันหนึ่งไหม อีกสักอันหนึ่ง เนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ อันนี้คือให้เลือกเนี่ย อันนี้ให้เลือก select หนึ่ง คืออะไรเอ่ย เราไปดูกันไหม นี่ บัตรเลือกสายซุ่มยิง อ่า ให้เราเลือกสายซุ่มยิงนะครับ อันนี้เป็นตัวละครสายซุ่มยิงนะ ระดับ เอส เอส อาร์ เราเลือกเอาสามเนี่ย เราเลือกเอาหนึ่ง ให้เราเลือกจิ้มได้เลย อันนี้ให้เราเลือกเองเลย ไม่สุ่มนะครับ เราเลือกเลยเราจะเอา เอาใคร อินโน เราก็ดูว่า อินโนเนี่ยมี Attack เท่าไหร่ Attack หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่าพลัง ค่าพลังลบ ค่า ซี พี สองพันหนึ่ง Attack Defense กับ High Power ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นพวกค่า skill ต่างๆ Ultimate สร้างความเสียหายเท่าไหร่ มีเวลาเราต้องมานั่งเลือกตรงนี้นะครับ ก็มาค่อยๆดูเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้น อ่า เกมนี้ก็เล่นเพลินๆดีเหมือนกันนะครับ เล่นเพลินๆดีเหมือนกัน ไม่แพ้ Langrisser พอเล่นไปต้องคิดไปวางแผนไปต้องพิจารณาด้วยว่าแม่ทัพของเราที่เราจะเลือกเข้ามาผู้บรรดาฮีโร่ทั้งหลายแหล่เนี่ย ตัวไหนมีพลังอะไรแต่ละตัวก็มีพลังไม่เหมือนกัน skill ติดตัวนะครับเนี่ย H Warp นะครับ H Warp นี่คืออะไรเอ่ย H Warp Shell เนี่ย ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปครบห้าครั้ง ลด cooldown หนึ่ง ลด cooldown skill หนึ่งวินาทีให้พรรคพวกสามคน เพิ่มค่าเจาะดี defense สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง นะให้พวกที่มี Attack สูงสุดเนี่ยใช่ไหมเราต้องมามาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วเราจึงจัดการพิจารณาเลือกว่าเราจะเอาใครดี เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นไลล่า ไลล่าที่เราไม่รู้ว่าไลล่าเนี่ยเป็น เป็นสายอะไรเป็นสายอ๋อนี่เป็นสายซุ่มยิงอย่างเดียวเนาะ เนี่ยสร้างความเสียหายสี่ร้อยอ่ะถ้าดูคร่าวๆนะสร้างความเสียหายสี่ร้อย อันนี้สร้างความเสียหายสองร้อยเจ็ดสิบแต่เขาจะมีอย่างอื่นมาด้วยนะมีผลึกน้ำแข็งนะ เนี่ยฮะ แล้วก็อันนี้เอ้ยโทษทีอันนี้เอาแล้ว เนี่ย อ่าตัวละครแรกอินโนอินโนนี่สร้างความเสียหายสามร้อยหกสิบ นะฮะ ตัวละครสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยไลล่าเนี่ยสร้างความเสียหายสูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ move speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับประมาณนี้เราก็เลือกสมมติว่าแอดเลือกเป็นตัวอย่างให้แล้วกัน แอดเลือกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเอาสักคนหนึ่งนะเอาใครดีอ่ะ อันนี้แพทริเซียนะครับ แพทริเซีย เอ่อ แพทริเซียเหรอ แอดเลือกไลล่าก็แล้วกัน นะครับแอดเลือกไลล่าเลย พอเลือกที่ไลล่าเนี่ยแตะไลล่าเสร็จปั๊บ ก็เปิดเลย จะสุ่มให้เราหรือให้เราเลือกเนี่ย เปิดปั๊บอ่าให้เราเลือกครับ อันนี้คือไลล่า เออนี่ดูได้นะครับอินโนฮะอินโนครับผิด แล้วแตะดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงตรงนี้เราสามารถดูได้ว่าเขาคือใครไลล่าคือคนที่สามนะครับไลล่า สองพันหนึ่ง นะฮะ สองพันหนึ่งพลังสร้างความเสียหายสี่ร้อยแอดเลือกไลล่าแล้วกันเอาคนสุดท้ายนะครับแล้วก็เลือกเลยปั๊บ มาแล้ว นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเลือกได้เราสามารถเลือกได้เองไม่ต้องสุ่มแล้วนะครับถ้าเรามีการ์ดชิ้นนั้น เราเล่นไปเนี่ยการ์ดมันจะมาเองมันจะมาให้ตามกิจกรรมหรือว่าตามภารกิจที่เรา ประสบความสำเร็จจะเป็นรางวัลมา
勝利を刻んであげる。
อ่าครับนี่คือไลล่าครับโอ้โหปืนเธอมหาการ
マイハルトのリーダー、
แต่เวลาปกติเธอเล่นกีตาร์นะครับไลล่านะฮะ
レイラ。君のメロディーを聴きたいんだ。
นี่ฮะไลล่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีความหมายนะครับเนี่ยสีเขียวนะเอ่อสีเขียวการคำนวณเนี่ยแล้วก็รูปสัญลักษณ์รูปธนูเนี่ยก็คือพลซุ่มยิงนะครับ พลซุ่มยิงก็โอเคครับเรียบร้อย เราได้รับไลล่ามาแล้วเรายืนยันนะฮะ ก็ประมาณนี้ยังมีอีกหลายชิ้นนะครับที่เราไปเลือกเราจะเลือกได้นะฮะมีอีกหลายชิ้น นะฮะ ไหนๆอีกหลายชิ้นเลยเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เลือกได้นี่ครับเนี่ยถ้าเราถ้าเราเปิดเนี่ยเราเปิดก็จะได้สองร้อยสี่สิบสี่ชิ้น นะฮะ เนี่ยพอเราจะเปิดปั๊บเราจะเปิดเปิดกี่ชิ้นสมมติว่าเราเปิดหนึ่งชิ้นนะครับเลื่อนมา เปิดหนึ่งชิ้นปั๊บ ได้แล้วสองร้อยสี่สิบสี่นะฮะ นี่ โอเคนะครับก็ ให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวนะครับวัตถุดิบ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ครับอันนี้ที่ได้มาร้อยนี่ครับที่ได้มาร้อยชิ้นเนี่ยชิปเสริมพลังเนี่ยครับร้อยชิ้นเนี่ย เนี่ยเราได้แล้ว อ่าวัตถุดิบอันนี้คืออะไร อันนี้คือแกน skill วัตถุดิบที่ได้มาใหม่ให้เราแตะเข้ามาดูเฉยๆนะครับ แล้วก็อื่นๆนี่คืออะไรเอ่ยอื่นๆนี่คือ เนี่ยอันนี้คือของมาใหม่ที่เขาติ๊กไว้มีจุดมีจุดแดงอ่ะมีเครื่องหมายตกใจสีแดงนะของใหม่ ให้เราเข้ามาดูอันนี้หัวใจที่เราไว้ส่งให้เพื่อนของขวัญเลิศหรูนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น บัตรเชิญพิเศษสำหรับงานประมูล นะฮะ เกมนี้มีเนื้อเรื่องที่ที่ยาว คล้ายชีวิตจริงนะฮะคล้ายเหตุการณ์จริงเพราะฉะนั้นก็เป็นเกมที่น่าเล่น สไตล์เดียวใกล้ๆเคียงกับ langrisser แต่ว่า langrisser เนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของ ของอะไรอะแฟนตาซียุคโบราณ นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นยุคอนาคต นี่ แล้วก็ต่อไปก็จะมา เมนูร้าน cash ตรงนี้นะครับเมนูร้าน cash นี่ ร้าน cash ก็คือเข้าไปซื้อนะครับอันนี้เข้าไปซื้อไม่มีอะไรละอันนี้คือเข้าไปซื้อนะครับเนี่ยฮะกดเข้าไปซื้อได้เลยอันนี้ซื้อฟรีหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนี่ถ้ามีคำว่าฟรีนี่นะครับจัดการเลย เนี่ยน่าจะให้วันละหนึ่งครั้งนะครับเนี่ย ฟรีเห็นไหมครับวันละหนึ่งครั้ง นี่ฮะ ต่อไปก็จะต้องต้องจ่ายตังค์แล้วแล้วก็มาแพ็ค ฟรีอีกเห็นไหมครับนี่ฮะมีคำว่าฟรีนะครับนี่ต้องเข้ามาดูทุกวันที่เรา login เข้ามา เนี่ยจะให้ฟรี หนึ่งชิ้น ให้ฟรีหนึ่งชิ้นนะครับนี่รายวันรายสัปดาห์ล่ะรายสัปดาห์ก็มีฟรีต่อหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ รายเดือนล่ะรายเดือนก็ให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนอ่าโอเคนี่ มีอีกไหมนี่ฮะประมาณนี้นะครับต่อไปจากเมนูร้านค้า cash มีภารกิจเจ็ดวันเนี่ยฮะภารกิจเจ็ดวัน เจ็ดวันก็จะเขาจะมี day one day two day three ตอนนี้มาถึง day three แล้วแต่ว่าเมื่อ day one วันแรกที่แอดเข้าไปเนี่ยแอดยังไม่รับรางวัล แอดขอรับทั้งหมดเลยแล้วกันนี่ จะได้ทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแอดก็ออกไปนะฮะ ออกมาซื้อครั้งแรกเมนูต่อไปคือเมนูซื้อครั้งแรกนะครับ ซื้อครั้งแรกโบนัสซื้อครั้งแรก ซื้อครั้งแรกที่หมายความว่า เราเข้าไปจะต้องไปทำการซื้อด้วย ด้วยเงินเงินบาทนะฮะ ถ้ายังไม่ซื้อเราก็ผ่านไปก่อน ต่อไป Star Pass นะครับ Star Pass นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มี Star Pass Premium มีภารกิจเนี่ยอะไรที่เขาแตะเป็นตัวตกใจสีแดงอะเข้ามาดูว่ามันมีของใหม่ จริงๆด้วยเขาให้รับรางวัลเนี่ยแอดรับทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่ปืด รับรางวัลส่วนการซื้อนะถ้าจะซื้อเนี่ยต้องต้องแตะเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปซื้อ ถ้าเรายังไม่ซื้อเราก็ผ่านไปก่อนนะครับผ่านไปก่อนเออเราทดลองเล่นไปก่อนก็ได้นะฮะ อ่ามีรางวัลพาสนี่ครับนี่มีรางวัลเป็นจุดเนี่ย เข้าไปดู มีรางวัลตรงไหนบ้างเรารับทั้งหมดเลยปั๊บนี่ ได้มาอีก ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็หน้าใหม่หน้าใหม่คืออะไร หน้าใหม่มีภารกิจภารกิจหน้าใหม่ รับรางวัลเลยรับให้หมด อ่ารับให้หมดครับหมดมีไหมมีอีกไหม นี่หน้าใหม่นี่อีกรับให้หมด นี่ฮะรางวัลเขาเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ยืนยันเมื่อรับหมดแล้วทุกอย่าง จะไม่มีขีดแดงนะครับ ส่วน Instaseed เนี่ย เดี๋ยวแอดไปเล่าให้ฟังทีหลังดีกว่า Instaseed สอง สองอันนี้นะครับสองเมนูเนี่ย Instaseed กับกิจกรรมพัฒนาเนี่ยเดี๋ยวแอดไปเล่าให้ฟังทีหลังดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับ ใช้กินเวลาอยู่ก็สำหรับ การแนะนำ Starseed ใน อี พี นี้ก็แอดคิดว่าเอาพอแค่นี้ก่อนนะครับทีละนิดทีละน้อยนะครับ ก็ขอให้สนุกกับ เกมใหม่อย่าง Starseed นะครับเริ่มต้นก็ต้องทำคลำกันหน่อย พอต่อไปแล้วสักระยะหนึ่งเดียวแล้วก็ จะคล่องไม่แพ้ langrisser ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ